เดี๋ยวพี่จะซื้อเพชรงามๆในร้านนี้หนึ่งชิ้น ให้น้องบีมเป็นของขวัญวันแต่งงาน
พี่มิวโชว์ความรวยอะไรสักอย่างสิ เดี๋ยวก็ไม่ได้แต่งงานกับบีมหรอก
แล้วทำไมพี่ต้องโชว์
ถ้าพี่มิวกระจอก พี่มิวก็ไม่ต้องเสนอหน้ามาคบกับบีม บีมอายเขา
ต่อไปนี้แกห้ามเข้าใกล้ลูกสาวฉัน เดี๋ยวกลิ่นความยากจน มันจะมาติดตัวลูกสาวฉัน
น้องดาววีคิดสมาย
อุ๊ยขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ พอดีเดินไม่ทันระวัง
ออม ออม ใช่ออมที่เป็นหัวหน้าห้องม สี่ หรือเปล่า
ใช่ แล้วนายคือ
เรามิ้วคุงไง
มิวคุง
ที่เป็นลูกน้องเธอตอนม หนึ่งถึงม หก จำได้ยัง
อ๋อ ไอ้มิวคุงจอมงอแง ที่ชอบโดนแกล้งเราร้องไห้มาฟ้องเราใช่ปะ
ใช่ใช่
เราจำได้แล้ว แล้วนี่ นายมาทำอะไรแถวนี้เหรอ
อ๋อ พอดีเรา
หรือว่าจะมาซื้อเพชร พอดีเราเป็นพนักงานขายที่ร้าน ถ้านายซื้อนะ เราจะลดให้ราคาพิเศษเลย
เราไม่ได้มาซื้อหรอก
เฮ้ย เออ แต่ถึงนายจะซื้อก็ซื้อไม่ได้หรอก เพราะวันนี้ตระกูลจิตรชื่นฤทัยเขานัดเดทดูตัวลูกเขย เลยเหมาร้านเพชรเพื่อโชว์ศักดาหาลูกเขยรวยๆนะสิ ได้ยินมาว่าคนหนึ่งคือแฟนที่กำลังคบ ส่วนอีกคนหนึ่งคือตัวเต็ง เพราะเหมือนเป็นเจ้าของบริษัทอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เฮ้ย ไม่รู้ว่าใครจะได้
ออม คนที่กำลังคบคือฉันเอง
ฮะ นายเองเหรอ
อืม
เชิญค่ะคุณแม่
คุณจุ๋มคุณบีม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะลูก ว้าว ว่าที่ลูกเขยแม่คนนี้ ถึงแม้จะดูเซอร์เซอร์แต่หล่อเท่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
ขอบคุณครับคุณแม่
บีมมองคนไม่ผิดหรอกค่ะ คนนี้ใช่เลยล่ะค่ะคุณแม่
จ้า วันนี้แม่จองร้านนี้เพื่อเลือกลูกเขย ค่าจองสถานที่สองแสนบาทต่อวัน พร้อม option ซื้อเพชรในร้านนี้เพื่อเป็นของหมั้นให้หนูบีม ลูกสาวสุดสวยหนึ่งเดียวของแม่พ่อมิวไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมจ๊ะ
เอ่อ ถ้าซื้อเพชรเพื่อมั่น ผมไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ แต่ถ้าเอาเงินสองแสนมาละลายเวลา เป็นค่าจองห้อง ผมให้ไม่ได้หรอกครับ
แต่ผมให้ ขนาดค่าห้องแค่สองแสนแกยังไม่มีปัญญาจ่าย แล้วจะเอาปัญญาที่ไหนไปซื้อเพชร ฮะ พ่อหนุ่มหน้ามน เป็นคนหรือเปล่าก็ไม่รู้
คุณเดียวค่ะ
น้องบีม สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้า นี่สิ คนที่เหมาะสมที่จะมาเป็นลูกเขยแม่
พี่มิวโชว์ความรวยอะไรสักอย่างสิ เดี๋ยวก็ไม่ได้แต่งงานกับบีมหรอก
เดี๋ยวพี่จะซื้อเพชรงามๆในร้านนี้หนึ่งชิ้น ให้น้องบีมเป็นของขวัญวันแต่งงาน ดีไหมจ๊ะ
ดีค่ะคุณเดียว
อ้าว ใจคอพ่อมิวจะยืนหายใจโรยระลิน แข็งทื่อเป็นสากกระเบือ ปล่อยล่างทอดกาย เปรียบเสมือนตอไม้ที่ไร้วิญญาณ รอวันบุบสลาย โดยที่ไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอ
แล้วผมต้องทำอะไรล่ะครับ ในเมื่อ ผมก็รักบีมสุดหัวใจ
โอ้ยพี่มิวแค่นี้มันไม่พอที่จะได้แต่งงานกับบีมหรอกนะ พี่มิวต้องโชว์ความรวยว่าฐานะพี่มิวรวยระดับไหน
แล้วทำไมพี่ต้องโชว์
เนี่ยพี่มิวถ้าพี่มิวกระจอกพี่มิวก็ไม่ต้องเสนอหน้ามาคบกับบีมบีมอายเขา
ต่อไปนี้แกห้ามเข้าใกล้ลูกสาวฉัน เกินสามสิบเซนเด็ดขาดเลยนะ เดี๋ยวกลิ่นความยากจน มันจะมาติดตัวลูกสาวฉัน
ฮัลโหล น้องสาวพนักงานขาย
คะ
เพชรไฮไลท์ชิ้นนั้น ราคาเท่าไหร่ล่ะจ๊ะ พอดีมันเจิดจ้าแพรวพราวระยิบระยับ ส่องแสงแยงเข้ามาในลูกตาดำพี่ซะเหลือเกิน
หอ ชิ้นนี้ราคา ห้าสิบล้านค่ะ
ห้าสิบล้านห้าสิบล้านเลยนะบีม
ใช่ค่ะคุณแม่
คุณผู้ชายจะรับเลยไหมคะ
รับค่ะรับค่ะ
รับเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อน ช้าก่อน ผมว่ามันอาจจะสวยก็จริง แต่มันไม่เหมาะกับน้องบีมเลยสักนิด ไม่ทราบว่า ราคาไม่ถึงล้านมีไหมครับ
ไม่มีหรอกค่ะ เพราะร้านเราเป็นเพชรเกรดส่งออก ไม่มีราคานั้นหรอกค่ะ
เฮีย หนูอยากได้เพชรชิ้นนั้น เฮียซื้อให้หนูหน่อยนะนะนะ
ไม่เอาสิหนูบีม ไม่ดื้อแต่ใจตัวเองแบบนี้สิ เดี๋ยวเฮียตีนะ
งั้นผมรับเองครับ
มิวคุงนายพูดเล่นอะไรเนี่ย
เราเปล่าพูดเล่น ฮัลโหลครับคุณวัน เพชรไฮไลท์ที่คุณพ่อผมส่งมาให้ ผมรับไว้เองนะครับ หักลบกบหนี้กับคุณพ่อผมได้เลย ครับ แค่นี้นะครับ
นี่ นายคือ
จริงๆแล้วร้านเพชรพวกนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัทคุณพ่อเราเอง
บีม
พี่มิวที่รักควรจะซื้อให้บีมใช่ไหมคะดาริง
ต้องใช่อยู่แล้วล่ะลูกก็พ่อมิวเขารักหนูนี่
เปล่าครับ ของขวัญในวันที่เราได้กลับมาเจอกัน
หมายความว่ายังไงอะมิวคุง
จริงๆแล้วตอนเป็นรองหัวหน้า ผมแอบชอบหัวหน้าห้องมาโดยตลอด เพราะเขาเป็นคนที่อ่อนโยน แต่เข้มแข็งในเวลาที่ปกป้องเรา
นี่ นายแอบชอบฉันมาตลอดเลยเหรอ
ใช่
บีมคนเดียวหายไปไหนแล้วล่ะลูก
ไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณแม่
แล้วอย่างนี้ใครจะเป็นคนจ่ายค่าเช่าร้านเพชรนี้ล่ะลูก
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ถ้าไม่มีจ่าย ขออนุญาตหักเงินที่มัดจำมาจำนวนหนึ่งแสนบาทนะคะ
หักก็หักผมไม่มีเงินจ่ายอยู่แล้ว
ไปกันเถอะค่ะคุณแม่ หนูไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้ว
ยายมิวรอแม่ด้วย มาละชิ้นหนึ่ง ป้าแถมเห็ดให้ด้วย เอาน้ำเยอะๆนะ ของแม่หนูคนสวยสองร้อยยี่สิบ
ฮะ สองร้อยยี่สิบ
ไม่แพงไปหรอครับ มีแต่ผักกับน้ำ
คนซื้อไม่บ่น คนบ่นไม่ซื้อ พะโล้ผัดผักรวมมิตร อันนี้จ้ะพ่อหนุ่มข้าวแกงเจ๊จุ๋ม
เออ จานนี้ของผมเหรอครับ
ก็ใช่สิจ้า พะโล้ผัดผักสองอย่างหนึ่งร้อยบาทจ้า
ฮะหนึ่งร้อยจานเดียวเนี่ยนะครับ ไม่แพงไปหรอครับ
โอ้ยเป็นคนจนหรือไงถึงบ่นแพง ข้าวแกงร้านฉันอร่อยเกินราคาซะอีก ฉันขายของฉันมาตั้งยี่สิบปีแล้ว ไม่เห็นจะมีใครบ่น
ถึงว่าล่ะ นุกกับต้าไม่อยากมากินร้านนี้
สรุปจะกินไม่กิน ถ้ากินก็จ่ายมา
ครับครับ กินครับ นี่ครับ
เฮงเฮงรวยรวย ขายดิบขายดี
หวัดดีจ้ะเจ๊จุ๋ม
อ้าว คุณหนูเนื้อทอง วันนี้กินอะไรดีจ๊ะ คนสวยของเจ๊
อืม หนูเอาแกงส้ม ไข่พะโล้ ผัดผักค่ะ
ได้จ้ะ เน้นน้ำไม่เน้นเนื้อเหมือนเดิมเนาะ
ค่ะเจ๊เหมือนเดิม
ได้จ้ะ ลูกค้าประจำของเจ๊ถูกใจเจ๊จริงๆ นี่จ้า
เท่าไหร่จ๊ะเจ๊
สามร้อยพอดีจ้ะ
โอเคจ้ะ นี่จ้ะ เอาไปเลยห้าร้อยไม่ต้องทอนค่ะเจ๊ พอดีนะทองไม่ค่อยชอบรับเงินทอน
โหยรวยจริงๆเลยทูนหัวของเจ๊
อยู่แล้วค่ะเจ๊
นี่จ้า เห็นไหมไม่เห็นจะแพงตรงไหน
เฮ้ย ทำไมงานในกรุงเทพมันหายากจัง เงินที่ติดตัวก็ใกล้จะหมดแล้วนะ หิวข้าวอีกเรา อุ๊ย ตรงนั้นมีร้านข้าวด้วย
ครับคุณพ่อ ผมจะหาร้านอาหารไปเปิดบนห้างคุณพ่อให้นะครับ ครับ สวัสดีครับ เฮ้ย ตรงนั้นมีร้านข้าวแกงด้วยอ่ะ น่าสนใจดีแฮะ
อุ๊ย ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ขอโทษจริงๆนะคะ พอดีฉันจะรีบไปกินข้าวนะคะ เลยไม่ทันได้มอง
เออคุณจะไปกินข้าวแกงร้านนั้นเหรอ ผมก็จะไปเหมือนกัน งั้นเราไปด้วยกันไหมครับ
เออได้ค่ะได้
เชิญครับ
ค่ะ
ผมปีเตอร์นะครับ
อ๋อค่ะค่ะฉันลูกหมูค่ะ
ได้สิลูก หนูจะเอาเท่าไหร่เดี๋ยวแม่โอนไปให้ จะสามหมื่นสี่หมื่นแม่ให้ได้อยู่แล้วจ้า ไม่ต้องห่วงกำไรจากร้านข้าวแกงของแม่เหลือล้น เชิญ shopping in Japan ให้ฉ่ำปอดไปเลยนะ อย่าลืมถ่ายรูปหิมะมาฝากแม่ด้วยล่ะ จ้าลูก แค่นี้ก่อนนะ แม่ขายของก่อน จ้าสวัสดีจ้า
หยกไปเที่ยวเหรอคะเจ๊
ใช่จ้ะคุณหนูเนื้อทองลายนั้นนะเขาสายเที่ยว ไปกับหนุ่มด้วยนะทริปนี้หมดไปเกือบสามแสนแล้ว
ผู้ชายจ่ายให้หมดเลยเหรอเจ๊
เปล่าเจ๊จ่ายให้ ก็ความสุขของลูกสาวอะเนาะ
<laughs> อ๋อ ค่ะเจ๊
เชิญครับ
อุ๊ย
อ้าวสวัสดีจ้า กินอะไรดีจ้าคนหล่อคนสวย
แกงนี่ขายยังไงบ้างจ๊ะ
ก็ขายอย่างนี้ละจ้ะ เงินมาของไป
อ๋อ ไม่ใช่จ้ะ คือว่า
ซื้อๆไปก่อนเลยคุณ ราคาน่าจะไม่เท่าไหร่หรอก
จริงจ้า ราคาถูก เอาอะไรดีจ๊ะ
อืม งั้นหนูเอา มะระยัดไส้หนึ่งค่ะ แล้วก็ผัดอันนี้หนึ่ง แล้วก็ข้าวเปล่าหนึ่ง
ได้จ้ะ
สามถุง
ส่วนผมเอาผัดผักแล้วก็พะโล้หนึ่งครับ
ได้จ้ะ อาจ้ะ ของหนูผู้หญิงต้มมะระใช่ไหม
จ้ะ
รอเดี๋ยวนะ มะระชิ้นหนึ่ง ป้าแถมเห็ดให้ด้วย เอาน้ำเยอะๆนะ เรียบร้อย ต่อไปก็ผัดสตอ ของพ่อหนุ่มหนึ่งร้อยของแม่หนูคนสวยสองร้อยยี่สิบ
ฮะ สองร้อยยี่สิบ
ไม่แพงไปหรอครับ มีแต่ผักกับน้ำ
ไม่แพงไปหรอกจ้า กินเนื้อสัตว์เยอะเดี๋ยวอ้วนนะ ฉันเป็นห่วง
แบบนี้มันเอาเปรียบผู้บริโภคนะจ๊ะป้า
นั่นสิครับ ผมก็เคยกินอาหารที่ราคาสูงนะครับ แต่ที่ป้าให้มันเกินไป
เกินไปยังไง ชิมแล้วเหรอ อาหารร้านฉันมันอร่อยนะ
ถึงอาหารของคุณป้าจะอร่อย แต่คุณป้าให้น้อยไปครับพะโล้นี่มีแต่ไข่กับวิญญาณหมู
จริงค่ะ ผัดผักนี่ก็หลงเหลง เนื้อสัตว์ก็ไม่ได้สักชิ้น เลิกทำแบบนี้นะคะ มันเห็นแก่ตัว
เอ๊ะ สองคนนี้นี่ เธอเห็นไหมว่าของมันแพง เธอไม่เป็นแม่ค้า เธอไม่เข้าใจหรอก
ทำไมหนูจะไม่เข้าใจคะ แม่หนูก็เป็นแม่ค้า แต่ไม่ได้ขายแพงแบบนี้
นั่นมันก็เรื่องของแม่เธอ
จริง พวกเธอสองคนจะโวยวายอะไรเจเขาเนี่ย ยังไม่ทันกินเลย พูดเยอะซะแล้ว ถ้าคิดว่ามันแพงก็ไม่ต้องซื้อ ฉันเข้าใจนะ คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ เธอเกิดมาในพื้นฐานครอบครัวที่คิดว่าข้าวแกงพวกนี้มันแพง ส่วนฉันเกิดมารวย ข้าวมื้อละพันสองพันก็กินมาแล้ว แถมไม่หมดเลยสักคำ ไม่เคยเสียดายเงินเลยด้วยซ้ำ พวกเธอซื้อไม่ได้ก็กลับไปเถอะ
เรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวว่าจะซื้อได้หรือไม่ได้ครับ แต่มันเป็นการโกงรูปแบบหนึ่ง คุณอย่าเข้าข้างคนที่เอาเปรียบผู้บริโภคเลยดีกว่าครับ
ฉันไม่ได้เข้าข้าง ฉันพูดความจริง เรื่องนี้เจ๊จุ๋มไม่ได้ผิดเลยสักนิด
เห็นไหม คนซื้อไม่บ่น คนบ่นไม่ซื้อ สรุปพวกเธอจะซื้อไหม
หนูไม่เอาแล้วค่ะ หนูมีเงินไม่พอ
ผมก็ไม่เอาแล้วครับ
ไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อ ถ้าคิดว่าเป็นแม่ค้ามันง่ายมากนะ ไปเปิดร้านเองเลย แล้วพวกเธอจะได้รู้ในสิ่งที่ฉันทำ
เราไปกันนะครับคุณ
ค่ะ
ไปเลยชิวๆไม่ง้อหรอก
ไม่เป็นไรนะคะเจ๊จุ๋ม ยังมีลูกค้ารวยๆแบบเนื้อทองอยู่ข้างๆค่ะ
จ้า คุณหนูเนื้อทอง
บุฟเฟ่ห้าสิบเก้าบาทตักได้ไม่อั้นเลยนะคะ
ครับ คุณลูกค้าถ้าไม่อิ่มเติมได้นะครับ
อ๋อได้ค่ะ
ช่วงนี้ลูกค้าเยอะแปลกๆนะคะคุณปีเตอร์ ไม่รู้มาจากไหนกัน
เรื่องนั้นช่างมันเลยครับ ลูกค้าเยอะนั่นแหละดีแล้ว
ลูกหมูต้องขอบคุณคุณปีเตอร์มากเลยนะคะ ที่ให้สถานที่ลูกหมูทำอาชีพ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับ ผมเต็มใจ ฝีมือการทำอาหารคุณอร่อย แถมยังขายให้ใจลูกค้า ผมเชื่อว่าในอนาคตลูกค้าต้องเยอะกว่านี้แน่นอนครับ
ขอบคุณค่ะคุณปีเตอร์
ขอโทษนะคะ ข้าวแกงนี่ขายยังไงเหรอคะ
บุฟเฟ่ห้าสิบเก้าบาทตักไม่อั้นค่ะ
ฉันมีแค่ยี่สิบ
ส่วนของฉันมีแค่ห้าบาท
แบ่งขายให้พวกเราหน่อยได้ไหมจ๊ะ สงสารฉันเถอะนะ ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว ร้านฉันเจ๊งแล้ว
ส่วนฉันก็ไม่เหลืออะไรแล้ว พอใช้เงินฟุ่มเฟือย แถมยังติดหนี้เขาไปทั่วอีก นะคะ ขายพวกเราเถอะนะคะ
คิดว่าทำบุญเถอะค่ะ แค่ฉันถูกลูกสาวทิ้ง ก็เป็นเวรกรรมมากแล้ว
เก็บเงินของพวกคุณไปเถอะค่ะ ฉันไม่ขาย แต่ฉันจะให้กินฟรี
ขอบคุณนะจ๊ะ ขอให้เจริญเจริญนะจ๊ะ
ตักเข้าไปได้เลยนะ
ผมขอบอกให้พวกคุณหน่อยนะครับ หลังจากนี้จะทำอะไรก็ขอให้จริงใจและซื่อสัตย์ เพราะความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐานของคนดีครับ
จ้าป้ารู้แล้วจ้า
ค่ะทองก็รู้แล้วค่ะ ต่อจากนี้นะทองจะเป็นคนใหม่
ตักกันเยอะๆเลยนะจ๊ะ จะได้อิ่มกัน
ค่ะ
จ้า